ส่งมือมา สุดแขนที่เธอชูไว้ ทิ้งมันไป ฝันร้ายในคืนวันก่อน ส่งมือเธอ กอดฉันวันที่เธอท้อ ขอแค่เธอ ลองไว้ใจกันดูไหม ดาวยังคงเป็นดวงดาวในคืนที่มืดลงดาวยังคงเป็นดวงดาว ในคืนที่มืดดาวยังปรากฏตัวเองด้วยแสงดาวเรามีความหมายในตัวเราเองนะเธอ ส่งมือมา ปาดน้ำตาที่ลินไหล ลบมันไป รอยร้าวที่ยังมีอยู่ ส่งมือเธอ กอดฉันวันที่เธอหนาว ทุกเรื่องราว วันนี้ไปคือวันใหม่ ดาวยังคงเป็นดวงดาวในคืนที่มืดลงดาวยังคงเป็นดวงดาวในคืนที่มืดดาวยังปรากฏตัวเองด้วยแสงดาวเรามีความหมายในตัวเราเอง ส่งมือมา ปาดน้ำตาที่ลินไหล ลบมันไป รอยร้าวที่ยังมีอยู่ ส่งมือเธอ กอดฉันวันที่เธอหนาว ทุกเรื่องราว วันนี้ไปคือวันใหม่ Oh yeah yeah yeah. I believe in you. You are the star. You are a star in the ground. You star on earth. Star is always star. Star believe in star. Star see star. Yeah. ผมกำลังขับรถ กลับไปที่ที่พักครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม การถ่ายทอดสด การร้องเพลงบนรถระหว่างกลับบ้าน ของ นายสมพล รุ่งพานิช ชื่อเล่นชื่อแหลมนะครับ ผมว่ามันเป็น มูดที่ดีนะ ผมเป็นคนที่ชอบ ทำเพลงบนรถ แต่งเพลงหลายเพลงก็แต่งบนรถ ขับรถไป เพลินๆแล้วก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังบ้าง ก็น่าจะดีนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง โปรด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโปรดติดตามด้วยแล้วผมก็ต้องทำเสียง กึ่งเสียงสองมีความนุ่มนวล เหมือนกับ เป็นผู้ดำเนินรายการคนหนึ่งครับ อะไรประมาณนั้น แน่นอนว่าเราปรารถนาที่จะเป็นคนที่ชนะในเกมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กๆหรือว่าเกมใหญ่ๆแต่ บางทีเราก็ อาจจะต้อง เตรียมใจไว้ ว่า เราแพ้บ้างก็ได้ ไม่ใช่เพราะว่ายอมแพ้นะ แต่ว่า ในบางครั้ง เกมมันต้องแพ้ เพราะนั้นผู้ลงไปเล่นอย่างเรา อ่อนแอกว่า อุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าก็แพ้เป็นธรรมดา แต่แพ้แล้ว ลุกขึ้นมาไหม แพ้แล้ว เอาไงต่อ อาจจะไม่ใช่แมตช์นี้ที่จะเป็นแมตช์ที่ชนะแต่แมตช์หน้า อาจจะเป็นวันของคุณก็ได้ บางทีชนะจนเคยชิน แพ้ก็อาจเป็นเรื่องที่ตกใจ แต่สำหรับบางคนแพ้มาตลอด อาจจะถูกรางวัลใหญ่กับการได้ชนะสักครั้งหนึ่งก็ได้ใครจะรู้ อาจจะเป็นวันของคุณในวันหนึ่ง และหมายความว่าจริงๆแล้วทุกวันก็เป็นวันของเรานั่นแหละ ไม่มีวันไหนเป็นวันของคนอื่นเลย มีแต่วันของเราเป็นวันของเราเป็นวันที่เรา ยังเป็นลม หายใจยังมีลมหายใจ เป็นวันของเรานะครับ อยู่ที่เราจะเลือกมอง มันอย่างไร แล้วก็ เรียนรู้ยอมรับปรับตัวกับทุกๆวันยังไง มีเรื่องให้ท้าทายถ้าชีวิตคือการเดินทาง ก็เดินทางไปเรื่อยๆแต่ถ้าชีวิตคือการผจญภัย ผมว่ามันก็ดูสนุกดีนะครับ มันอยู่ที่เราคิด บางทีผมก็ลืมสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันนะ แต่ เหมือนคนจมน้ำอะครับ คุณจะยอมให้ตัวเองจมน้ำร่วงหล่นลงไป แล้วก็สิ้นลมหายใจ หรือว่า คุณเลือก ที่จะ คุณเลือกที่จะ นี่นะผมเป็นคนอย่างเงี้ยลืมบัตร โทษนะครับ เดี๋ยวผมต้องแลกบัตร ท่านหนึ่งแต่ผมไม่มีบัตร เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนเราเคลียร์กับป้อมยามก่อน
ห้องที่ไหนครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ บ๊ายบายนี่คือ การต่อรอง งั้นเดี๋ยวขอสลับกับคันนั้นได้ไหมครับโทษที เดี๋ยวนะ เอาบัตรคันนู้นน่ะจะ เอาที่ติ๊กมาคันนี้ก็ได้ครับ อยู่ห้องเดียวกันและคันนั้นจะแลกบัตร เรามาด้วยกัน ตุ้ม